นะครับท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้เราถึงที่ตาเวาแล้วนะฮะ สักครู่นะครับ เราจะ เข้าในตัวสนามบินนะครับ
ตาวอเป็นเมืองที่ใหญ่เป็นอันดับสามของรัฐซาบาห์ประเทศมาเลเซีย รองจากเมืองโกตากินาบาลูและซันดากัน มีพรมแดนติดต่อกับประเทศอินโดนีเซียที่จังหวัด kalimantan utara โดยมีเกาะ sebatik ที่เป็นเกาะแบ่งพรมแดนระหว่างสองประเทศ ระหว่างมาเลเซียและอินโดนีเซีย
โอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่ท่าเรือ Terminal Ferry tawau นะครับ เราจะข้ามไปยังเกาะนูนูกันประเทศอินโดนีเซียนะครับ ที่จังหวัด kalimantan utara นะฮะ อีกสักครู่เราจะข้ามเรือเฟอร์รี่ไปนะครับผม
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเดินทางไปยังเกาะ sebatik เพื่อไปดูวิถีชีวิตของผู้คนบริเวณชายแดนมาเลเซียและอินโดนีเซียที่นั่นนะครับว่าจะมีความเป็นอยู่กันอย่างไร โดยการเดินทางไปยังเกาะ sebatik ครั้งนี้เราจะนั่งเรือเฟอร์รี่จากท่าเรือตาเวาไปยังเมืองนูนูกันก่อน และจากนั้นเราก็จะนั่งเรือข้ามฟากจากนูนูกันไปยังเกาะ sebatik ที่ท่าเรือบัมบังงัน และก็นั่งรถยนต์เข้าไปเที่ยวต่อในเกาะ sebatik ต่อไป
โอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ pelabuhan อาจิปุตรีนะครับผม เราจะเดินเอ่อเราจะนั่งเรือข้ามไปยัง บัมบังงันนะฮะ นะครับถึงแล้วนะฮะบัมบังงันนะฮะ นะครับตอนนี้นะฮะเราอยู่กับคนขับรถนะครับ ที่จะพาเราไปเที่ยวที่เกาะ sebatik นะครับ นั่นก็คืออาลีนะฮะ นะครับ ชื่ออาลีนะครับผม <laughs> ชื่ออาลีนะครับผมยังไงนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเกาะ sebatik นั้นเป็นอย่างไรนะครับผม ครับท่านผู้ชมนะฮะตอนนี้เราอยู่บริเวณเขตหลักหลักเขตนะครับประเทศมาเลเซียและอินโดนีเซียนะครับ ซึ่งถนนที่เรายืนอยู่นี้เป็นอินโดนีเซียนะฮะแต่ข้างหลัง อีกด้านหนึ่งนะครับเป็นฝั่งมาเลเซียนะครับผม
Ini rumah perbatasan.
อืม Ini rumah ini.
Ya, boleh masuk dalam.
โอเค Assalamualaikum นะครับท่านผู้ชมนะฮะตอนนี้เราถึงบ้านสองประเทศแล้วนะฮะซึ่งหน้าบ้านนั้นเป็นประเทศอินโดนีเซียนะครับแต่ว่าในครัวด้านหลังบ้านนั้นเป็นประเทศมาเลเซียนะครับเราไปดูกันนะครับว่าข้างในจะเป็นอย่างไรนะครับมีสองประเทศอยู่ในพื้นที่ในบ้านเดียวกันนะฮะ Sudah nggak ada ya?
Memang untuk kunjungan aja kan.
Aha.
Memang siapkan rumah untuk kunjungan.
Oh iya iya. เราเข้ามาในตัวบ้านแล้วนะครับผมสำหรับบ้านสองประเทศนะฮะถ้าเกิดเราดูจากข้างนอกบ้านนะครับผมนะครับผมก็มีการทาสีเป็นสีธงชาติอินโดนีเซียนะฮะสีแดงขาวนะครับผมนี่คือเข้ามายังในตัวบ้านแล้วนะครับผม ก็จะเป็น
Ini dia punya perbatasan.
ส่วนรับแขกนะฮะเป็นส่วนรับแขกนะครับส่วนรับแขกที่นี่นะฮะยังเป็นยังเป็นอินโดนีเซียนะครับผมมีอ่าประธานาธิบดีคนปัจจุบันนะครับโจโกวิโดโดนะครับแล้วก็อ่ายังมีรองอยู่นะครับที่เป็นรูปที่เป็นรูปป้ายในนี้นะฮะภาพก็จะแขวนต่างๆนะครับแต่พอเข้ามานะครับผมเข้ามาข้างในนะครับในตัวบ้านนะครับก็จะเห็นป้ายนะครับว่ามีสองประเทศนะครับโอ้ก็จะมีรูปนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียนะครับจนถึงปัจจุบันนะครับปัจจุบันอันวาอิบราฮิมนะครับไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะฮะครับนะครับตอนนี้เรานั่งอยู่ในครัวนะครับเดี๋ยวเรามานั่งในครัวกันนะครับว่าเราอยู่ในครัวประเทศมาเลเซียนะฮะ <laughs> ในที่สุดก็ได้มาถึงนะครับผมน่าจะเป็นคนไทยแรกๆนะครับที่ได้มาที่เขตแดนที่นี่นะครับที่เกาะสบาติกนะครับฝั่งมาเลเซียและก็ฝั่งอินโดนีเซียนะครับผมเรามานั่งกันที่เก้าอี้รับแขกนะฮะนะครับตอนนี้เราอยู่ในส่วนของอ่าห้องรับแขกนะครับในประเทศอินโดนีเซียนะฮะไม่ธรรมดาเลยนะครับผมห้องรับแขกอินโดนีเซียส่วนครัวมาเลเซียนะฮะสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ Rumah dua negara นะครับผมซึ่งเป็นบ้านสองประเทศนั่นเองนะฮะ
Thailand.
อ๋อ
Dia bilang cuma tanya boleh nggak? Kalau tidak boleh putar-putar aja dia. Habis
นะครับท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้เราอยู่บริเวณเขตแดนนะครับ จะเห็นหลักเขตนะครับ ประเทศมาเลเซียและประเทศอินโดนีเซียนะครับผม ซึ่งหลักเขตตรงนี้นั้นเป็นหลักหมุดที่ชัดเจนนะครับ ในการแบ่งประเทศสองประเทศด้วยกันนั่นก็คือประเทศอินโดนีเซียและประเทศมาเลเซียนะครับ โดยใช้หลักเขตแดนแห่งนี้นะฮะ ตอนนี้เราอยู่บริเวณรูปปั้นนะครับผม การุด้าปริกาซานะครับ ที่เป็นรูปปั้นในการสร้างเป็นสัญลักษณ์อนุสาวรีย์นะครับ เขตชายแดนระหว่างอินโดนีเซียและมาเลเซียนะครับ ก็จะเป็นรูปนกการุด้านะครับกำลังคาบธงชาติอินโดนีเซียนะครับผม
จากนั้นเราก็ขับรถสำรวจรอบเกาะแล้วก็แวะเข้าไปชมท่าเรือน้ำลึกของเกาะ sebatik ที่นี่ ซึ่ง ยังไม่ได้เปิดอย่างเป็นทางการนะครับ เรามองการคาดการณ์ไปในอนาคตนะครับ ว่าเกาะ sebatik ฝั่งอินโดนีเซียแห่งนี้นะครับ ก็จะพัฒนาตัวเองได้อย่างก้าวกระโดดเลยทีเดียวนะครับ ด้วยจุดยุทธศาสตร์ทางการค้าทางทะเลในอนาคตนะครับ ก็จะมีการเชื่อมต่อระหว่างมาเลเซีย ฟิลิปปินส์ จีน และก็เมืองสำคัญต่างๆ ใน kalimantan สุลาเวสี และชวานะครับ ซึ่งการเดินทางครั้งนี้นะฮะเราได้แวะทานข้าวเที่ยงรวมทั้งละหมาดวันศุกร์ และก็ที่สำคัญนะครับ เราต้องรีบนั่งเรือข้ามฟากไปยังเกาะนูนูกันต่อไปนะครับ เนื่องจากว่าเราเจอสภาพอากาศที่ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากมีเมฆฝนและคลื่นลมแรง ซึ่งอาจจะทำให้ฝนตกหนักตามมานะครับ
นะครับผมโปรแกรม Sebatik วันนี้นะฮะก็สิ้นสุดแล้วนะครับผมกับบรรยากาศฝนตกนะครับในช่วงบ่ายนะฮะ เอาไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะครับผมว่าจะไปไหนกันนะครับ ก็ต้องติดตามนะครับสำหรับคลิป Sebatik นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ